ตอนนี้ไม่เดินตาม
น้องหนึ่ง มากันอยู่
น็อกอีก
ด้านหนึ่ง
แพ้แพ้สโมกซ้ายลูกหนึ่งตัวนี้
มันจะมุกอยู่ไหน
ตอนนี้พี่ไม่มีสโมกช่วย
เมื่อกี้มา ขึ้นมา เจ็บแล้ว
กูเล่นขวากูเล่นขวาให้เรา
อีกตัวนึง
ไปรถมุก
มันอ้อมมาเหลืองเหรอ
เออ
ต้องระวังตอน
สองตัว
หลังเราทางหลุมลายเบน
จะวัดไงจะวัดไง ยิงคมอยู่ด้วย
เบนมาเช็คบ้านล่างนะ เหมือนไม่เห็นคนเฮ้ยมีคนแล้วไอ้เหี้ย มาจากหลุม
ลายนี้จะเช็คนะ
เกือบขิดไอ้สัตว์
มันจะเช็คบ้านนี้นะ
หลังเรามาแล้วนะพี่ บ้านที่เราไปเล่น มาฟ้า
บ้านไหนมีเข็มทองวะ
เข้าไปแล้ว ไล่ขวาเต็มแล้วนะ
เคจ้า
เดินขับขึ้นเขาปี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 รถอะรถอะ
มาร์คเหลือง มองไม่เห็นเลย
แต่ลองแต่ลองว่าแต่ลองว่า
ช่วยพี่โค้ดยิงหน่อยผม
ขาดแค่ไม่เดียวแค่ไม่เดียว ลงลงลง
ผมยืนมองไม่เห็น
ตรงไหนอะพี่อ๋อเห็นแล้ว
ตรงนี้
รถมันระเบิดแล้ว
นี่ขาดไม่เดียวเองครับ วงเราวงเรา
วงเราวงเราเอ้ยเราโฟกัสมาฟ้า
สวยดิ บ้านมีนะอยู่ชั้นสอง
มาร์คฟ้าน่าจะแปะนี่มาร์คเหลือง
มาฟ้าจะมา
สโมกแล้วพี่โคกรอยิง
โอเค
น่าจะ
ไม่
ได้นะ
ไม่ทิ่ม
ยิงไล่ยิงไล่ให้มันไปพี่โจ
เดี๋ยวผมช่วยน่าได้อยู่ตัวนั้น
โฟกัสกันเลยนะดูหลัง
เพื่อนมันอยู่นี่นะ
บ้านก็มี สอง สโมก
มาฟ้าเดี๋ยวนะมันโฟกัสตัวนึง
เดี๋ยวกูโฟกัสช่วย
ลายกราฟยังยิงอยู่
สักศูนย์ศูนย์เดี๋ยวไปช่วยรับ
เหมือนฝั่งทางบ้านยาวมีคนแล้วพี่โจมันยิงอยู่น่าจะมาจิ้มเรา ไม่ชัวร์
มันวิ่งไปหลัง
จากลายเราไม่น่ามีใครทิ่มไหม
วิ่งไปแล้วใช่ปะ
ไม่แน่ดิพี่
มันยังเล่นอีกขอบหนึ่งนะ
อืมวิ่งวิ่งไปแล้วพี่วิ่งไปหลังหนึ่งแล้ว ตรงนี้มีนะพี่โคกระวัง ตรงนี้ต้องเข้าวงมาร์คส้มอ่ะ หัวโจอยู่ ตัวนึง
ถ้าวงไปข้างหน้าเราเล่นรายการนี้นะ
โอเคโอเค
โดดอยู่ ชุดชุดอะไรวะชุดปูอ่ะ
ไม่รู้ว่าสองตัวตรง
จอดหัวก่อน ระเบิดละ วงอยู่ละมันต้องเดินละ ขับรถ รอสเปรย์ได้นะ
ล็อกตัวครับล็อกตัวครับ
ไม่น็อกเหรอวะ
โอ้ คา ทำยาครับ
คิดว่าน็อกหยุดยิงเฉย
ขับรถออก
พี่โจ้มันไม่มีรถเลยว่ะ
เพื่อนมันอยู่นี่ อะไรนะ
ข้างหลังมันไม่มีรถเลยอะ
เออมันวิ่ง
มันเดินอยู่ขอบวง มีรถ
แต่เนินมันไปได้ยาวอ่ะ
ตรงนี้ฟรีตรงนี้
มันวิ่งได้ยาว
เมื่อกี้มันออกซ้ายไปแล้ว
เห็นละ
อุ้ยโหนี่มันยิงแม่นจังวะ
สองตี้เบียร์
เคพี่
ไม่ให้หัวผมสอง
ปีหนึ่ง
บวกกันนะ
นัดแล้วอะตัวเนี้ย ใครมี first เยอะป่ะ
ระวังครับ
เออเป็น
มีอันเดียว
เปิดพี่มีสี่
อะไรนะตัวนี้
first ผมมีศูนย์
บี เค หมด
เฟิร์สมีสี่
เอ้ยกูขอไปเล่นตรงนี้ได้ปะกดบ้านบ้านม้าเขียวใหม่ฟรีเลย
ไม่พี่เล่นได้เลยพี่โคกเนินนะพี่
มันเตียนอยู่อ่ะ
มาดิ
รู้ป่ะ รถอยู่ตรงเนี้ย
มาได้เลย
ใช่ใช่มันตีนอยู่
อย่าอย่าให้เปิดอย่าให้เปิดหลังนะ
ขอยาดิพี่โจ
ผมรอ ผมรอกดซ้ายฟรีอยู่
เอาตัวนี้ ต้องไปต่อ
มันตีอยู่ตัวนี้ตัดได้นะ
นั่นนึงพี่ให้ผมไปช่วย เก็บสะโพกเก็บยา
วงจะเปลี่ยนนะ
รออยู่หลังกล่อง
อืม เฮ้ยวงหน้าเรา
ใกล้เราอ่ะ
วงใกล้
ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
พี่โคมันเดินโล่งถนน
โทรกลับมาได้นะ
ไอ้มาร์คเหลืองว่างปะ
มันเนตใส่กู
ถ้ามาร์คเหลืองว่างเราเล่นคอร์สกันได้เบียร์กราฟ
แป๊บหนึ่งนะ
ระวังนะพี่ถอยมาได้ถ้าไม่ไหว
เบียร์โฟกัสกราฟพี่
พี่โจ้เดี๋ยวเราเล่นเนินนี้พี่ รอช้าเราเล่นลายกราฟ
กำเน็ตเหรอ
ไม่มึงมึงลองคิดสภาพตอนกราฟกูอะ
ไปเข้าหลังตี้มันเดี๋ยวเรามาทำ
ในสโมกก่อนโทนี่
เออผมเห็น
เนินเนินฟ้าสวยกว่าพี่โจ้
ถ้าสมมติ ไม่ไม่ถ้าสมมติคนมาจอด mark เหลืองพี่อะมันจะโดนยิงฟรีเปล่า
ไม่โดนไม่โดน
มันน็อกปะ
อ่าโอเคโดนตก
พี่โคสิบสิบห้าวิวงนะตรงนี้มีคนแล้วพี่
พี่โคกกลับมากลับมากลับมา
โอเค
ที่ผม mark มีคนทุกคนระวัง
เราจะมาเล่นลายกราฟฟ้า
เฮ้ยเออเราต้องมาตีกราฟกราฟฟ้าแล้วกราฟฟ้ามันโดนบวกอยู่ตอนเนี้ย
มามามา
มันบอกอยู่
พี่โจ้เราเราทำนิ่งพี่โจ้ส่งส่งเบียร์มาหน่อยดิ
ขึ้นอยู่
มันบวกอยู่อ่ะส่งมาหน่อย
เฮ้ยมีมีมีรถจะไปทิมอีกเจเย็นรอรอรอมิ่ง
ไอ้เหี้ย
รถมาทิมเรา
กูระเบิดนะ
เอาจอดฟัง
ทีมใครวะ
โจ้โจ้ไปกับมึงนะ
จอดฟังฟัง
หน้าเบียร์ได้นะ ตรงเบียร์มาได้
เอามา
โจ้ไปกับมึงนะ
เออ
ไปไป
วันนี้ออกมาได้ไหม
ตัวนี้ออกมาน้อง
ได้ ตัวนึงผมได้ตัวนึง เอ้าหายโดนล้านเหรอวะ
ทีมไหนได้เบียร์
หน้าเนินน็อก
แปะแปะนี้ได้ปะ
ตรงเบียร์ในแรกหมดเลย แต่นั่นสูงไปพี่โคกโดนซ้ายกด
แปะแปะขวาได้
อ่าเล่นแค่นี้ก่อนเอาอะไรพื้นที่ไป
แบบนี้ได้นะผมยิงตายไปแล้ว
ในสโมกมีคนเหรอ
พี่โคกกันขวาพี่โคกกันขวาหน่อยมีมีมี กันขวาหน่อยผมเล่นซ้ายให้
ไหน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 มองขวา
เล่นซ้ายไป
วิ่ง
เบียร์พี่เลยซ้อนซ้าย
ผมเล่นมุมนี้ได้ปะผมเล่นมุมนี้ได้ไหม
ตรงนี้กูมา ตอนนี้ไม่เดินตาม
น้องหนึ่ง มากันอยู่
น็อกอีก
ร้านหนึ่ง
แพ้แพ้สโมกซ้ายลูกหนึ่งตัวนี้
มันจะมุกอยู่ไหน
ตอนนี้พี่ไม่มีสโมกช่วยนะต้องต้องเล่นกับสโมกนะขวาใกล้มีตัวหนึ่งนะน้อง
ใต้ตีน
โอเคใต้ล่างผมมี
ซ้ายมี
ใช่ใช่ใช่
โจ้ไป
อีกนะเบียร์
แต่มาเล่น
ปิดไปปิดตัวล่างน้องไปปิดตัวล่างน้อง
สโมกกันละสโมกกันละ
อยู่ใต้สโมกอ่ะ
น่าจะหลังหินไอ้น่ะ หน้าเราเจ็บละ
ไป
เออน้อง
ตาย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 
สวย
แต่ได้
โจ้ปิดอะไรเรา
อยู่ที่ไกล
โอเค
บักกี้ขับมาตรงนี้
ทางซ้าย
จะเข้าห้องน้ำตัวเดียว
โทนี่สโมกต้องขอให้หน่อยเดี๋ยวเก็บของ
โจ้เราไปเล่นเนินซ้าย
เฮ้ยมี
จะเล่นหรอ
พี่โจ้เราไปเล่นเนินซ้าย
คนวิ่งโล่งพี่คงเห็นปะ
อ่ามามา
มามามา
ซ้าย
เดี๋ยวละยิงเลย
น็อกละ
ขวามีนะลอง
โจ้รถจะคันหนึ่งได้นะ
น็อก
จอดนี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือห้องน้ำตัวเดียวไปปิดนะพวกพี่สองคนอ่ะ
เออมาอยู่
เดินมาเดินมา
ถ้าปิด
ไม่ต้องรีบ
ในห้องน้ำ
ไว้จะปิดซ้ายได้หมดเลย
ไม่เป็นไร วงเรา
เหลือแค่ยี่สิบคนนะเลยไม่ต้องปิดเยอะเอาแค่นี้พอปิดซ้ายก่อน
ห้องน้ำไหนวะ
มามาเท่านี้ตำแหน่ง
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หอหลังห้องน้ำ
ในห้องน้ำในห้องน้ำล็อกอยู่ เนตได้
โจ้เสี่ยงว่ะไม่รู้หินป่ะมีป่ะ
พี่เนตพี่เนตพี่เนตหลังน้ำ
ไม่มีหินแล้วไม่มีหินแล้วมีแค่ห้องน้ำ
หินตรงนี้หินตรงนี้
โอเค
ชุบอยู่ชุบอยู่
อยู่ในห้องน้ำ
โจ้เน็ตดิ
อยู่ข้างในหรือข้างนอก
ผมเน็ตให้พี่โจ้ถือปืน
ตายหมดตายหมด
สวย
โอเค
ผมชิดเนิน
เดี๋ยวพี่กลับไปเอาของไปมึงนะ
มีเนินไกลมีเนินไกล
ไปเนินข้างบน
เคลียร์ของได้เลยพี่โจ้
ผมดักให้อยู่
วงเรานะ ฟังเราจะปิดจากรายกราฟเราไม่ให้คนข้างบนมาแปะแล้วนะ
พวกมึงดูตำแหน่งกันเล่นกันด้วยนะว่า
เออ
ดูอยู่
คบกันได้หรือเปล่า
มาเล่นตรงผมด้วย
รถตู้จะลงตัวนี้
โจ้จะไปแปะเนินหน้าส่งเดี๋ยวหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบียร์รอรอรอเย็นเย็น
ลงแล้ว
เนินหน้าเล่นได้เนินหน้าเล่นได้อยู่
ขับมาทางแล้ว
โอ้ยยึดแม่นี่นะจอด
ไม่เสี่ยง
พี่ครบ
ส่งคนไปเล่นเนินหน้าหน่อย
ตามตาม
อ่าส่งส่งส่ง
สวยพี่
ขับไป
ไปเล่นเนินน้องอ่ะ
เออมาเล่นเนินผมอะ
ให้ระวังเนินหลังเรามานะเนินขวากูเล่นให้แล้วกัน
พี่โค้กดูเลยพี่โค้กดูให้เลย
อ่าเบียร์เบียร์ไอ้
เฮ้ยมามามามีมามีมามีขับรถมา
เห็นแล้วเห็นแล้วบักกี้ซ้อนสอง ลองพี่
สวย กูช่วยบิน
ผมข้างบนจะออกเมื่อกี้มา ขึ้นน้อง เจ็บแล้ว
กูเล่นขวากูเล่นขวาให้เรา
อีกตัวนึง เจ็บอีกน็อก
น้องสอง
ตัวน็อกอีกตัวน็อก
น็อกแล้วน็อกแล้ว หมดหมดหมด
โอเคเหลือแค่สามคนเหลือแค่สามคนจุดอยู่ไหน
เบียร์สิบเอ็ด
ขวามี
อยู่กูตัวหนึ่ง
ข้างบนมา
งั้นกูรอช่วยวินพวกมึงเล่นเล่นซ้ายคนเดียวอ่ะ
เออเออ
โอเค
ตำแหน่งอยู่ตรงไหนวินเพื่อน
ในหลุมในหลุมในหลุม ไม่อยู่ตรงขอบฝั่งนั้น
กูชิด กูชิดนี้ได้ปะเฮ้ยไม่ได้
อ่ะทีนี้อยู่ปูนซ้าย ปูนซ้าย
ปูนซ้ายก็คือที่เดียวกับมันอ่ะ
ไปหน้าผม หน้าพี่เจ็บ
เนี่ยได้ป่าวะพี่เบียร์
จำเน็ต
ฝั่งตรงข้ามพี่เหรอ
แคมขวาพี่คนหนึ่งเออ
โจ้โจ้ขยับข้างหน้าเลยกูรอซ้อน ไปอยู่ขอบถนนสองตัว
อยู่ขอบถนนหน้าพี่ดู
เออผมสโมองอยู่
ขอบถนนพวกไอเบียร์กดอยู่เราปิดตรงนี้ได้นะขับขับ
ผมกดให้ตรงสโมองอ่ะ
เจ็บปะ
มันพาไปไหนไม่รู้อ่ะ
หลังเมื่อกี้ตาย
ตายตายตาย
เดี๋ยวเนิน เนินหลุดมือว่ะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นนะสองตัว
น้องหนึ่งเหลือตัวเดียว
เก็บ
หน้าพี่
เก็บเก็บอ่ะ
ตาย
สวย
กูไม่ยิงไก่เลยยิงตัวเดียว เกลียดเกลียด
ทีมเล่น